Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Figure Fantasy นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแปล skill Badges หรือในส่วนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มันจะยังไม่สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับ ต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ จึงจะมีของพวกนี้เอามาใส่ให้กับตัวละครนะครับ และเชื่อกันว่าหลายคนเนี่ยเมื่อได้อันเนี้ยมาแล้วอ่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะแปลให้หมดทุกอันเลยนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ป้ายที่สวมใส่ให้กับตัวละครในเกมนี้นะฮะค่อนข้างที่จะมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่สีเขียวแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปครับเป็นสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีทองนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้หมดเลยนะครับว่าความสามารถแต่ละป้ายเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกครับ Life Blessing ลดความเสียหาย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Power Bonus ครับเพิ่มความเสียหาย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Damage Repair ฟื้นฟูพลังชีวิต ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีครับ Full Power Strike ครับเพิ่มโบนัสความแม่นยำ สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังเพิ่ม Effect Skill ได้ด้วย รวมไปถึงการควบคุมต่างๆเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ Brawling Technique ฮะมีโอกาส หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถหลบหลีกการโจมตีได้นะครับ Secret Care เพิ่มการรักษาและก็โล่นะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ Bright Divine Light ครับลดความเสียหายที่ได้รับ แปดเปอร์เซ็นต์ครับ Self Realization ครับเพิ่มความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ครับ Kind Care ฟื้นฟูพลังชีวิต ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีครับ Azure Realm เมื่อปล่อยท่าไม้ตายเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีครับ The Will of Heaven ได้รับโล่ครับ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตนะครับ ซึ่งโล่เนี้ยจะอยู่ สิบ วินาทีหลังจากการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับ Extreme Weather เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็งอยู่นะครับ The Will of Fire เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูที่อยู่ในสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับ Full Potential เมื่อเราปล่อย skill ulti ไปแล้วนะครับ จะเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง ห้า ครั้งด้วยกัน และจะคงอยู่จนกว่าการต่อสู้จะจบลงนั่นเองครับ Courageous Will เพิ่มความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ Valiant Attack ในการโจมตีแบบปกติเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ Smithing Power ครับ การปล่อย skill ulti ในครั้งแรกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ Dance and Dance ครับ เพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเราโจมตีโต้กลับนะครับ หรือว่า Counter Attack นั่นเองอ่ะ King Return เพิ่มโบนัสความแม่นยำครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม Effect Skill ครับ และการควบคุมเนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ Undefeated Legend มีโอกาส สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้นะครับ Divine Blessing เพิ่มการรักษาและโล่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ Morale Boost เพิ่มความเสียหายของ summon ที่เราอัญเชิญมานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และได้รับโล่เนี่ยเท่ากับ สี่ร้อย ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Burning Soul เพิ่มโบนัสความแม่นยำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูพลังงาน สิบ หน่วย เมื่อถูกโจมตีนะครับ Thunder Summoner เพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และในการโจมตีแบบปกติเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกสายฟ้าลงมา สี่ ครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ Resolute Kill เมื่อพลังชีวิตของเราเนี่ยลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มความเสียหายและก็ลดความเสียหายได้ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะทำการดูดเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Night Piercer ครับ เมื่อศัตรูตายนะครับ จะฟื้นฟูพลังงานแล้วก็เลือด หกร้อย หน่วย หรือเท่ากับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังการโจมตีของเรานั่นเองนะฮะ Fire of Revenge เมื่อฝั่งเราถูกกำจัดนะครับ จะฟื้นฟูพลังงาน ยี่สิบ หน่วย และเพิ่มความเสียหายถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาที สามารถซ้อนทับได้ถึง สาม ครั้งด้วยกันนะฮะ Royal Press ในการโจมตีแบบปกติในแต่ละครั้งนะครับ จะรักษาฝั่งเราที่มีพลังชีวิตที่ต่ำที่สุด ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถเพิ่มการรักษาแล้วก็โล่ได้อีกด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ Azure Realm ครับ หลังจากปล่อย skill ulti แล้วนะครับ จะฟื้นฟูพลังชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตี และเพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นระยะเวลา ห้าสิบหก วินาที Vow of War สามารถดูดซับความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับ หนึ่ง ครั้ง และได้รับโล่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และก็ยังฟื้นฟูพลังงานอีก ยี่สิบสี่ หน่วยครับ Legend Creator อันนี้เป็นป้ายพิเศษสำหรับสาย Helper นะครับ หรือว่าสาย Heal นั่นเองนะฮะ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้นะครับยังมีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเรานะครับ เมื่อถูกโจมตี Wide Awake ป้ายนี้นะครับเป็นป้ายพิเศษสำหรับสาย Specialist นะครับ เมื่อศัตรูตายเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้นะครับยังเพิ่มความเสียหายให้กับ summon ที่เราเรียกมานั่นเองนะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีครับ และนี่ก็คือข้อมูล badges ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งต่อไปหลังจากนี้เชื่อว่าพวกนายคงจะไม่ใส่มั่วกันอีกแล้วนะ ซึ่งในส่วนของ badges นี้นะครับมีความสำคัญมาก ถ้าเราใส่ให้ตรงสายมันเนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวละครนั้นให้เก่งมากขึ้นอีกนะครับ ใครใส่แล้วเป็นยังไงเม้นมาบอกกันมั่งก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ